โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Rokihta วันนี้อยู่ผมโตในช่อง Rokihta โอ้ย เป็นอะไรเนี่ยเบลอ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาสอน PVP และคอมโบ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มี ดาบคู่กับหมัด God Human เป็นคอมโบง่ายๆ โอเค อย่างแรก อันแรกเลยคือการที่เรา จะ PVP ให้เก่งเราต้อง ไปสู้กับคนเก่งๆครับ แล้วก็ต้องมีค่าหัวเยอะๆหน่อย ถึงจะเริ่มมี buff โหดๆ PVP แล้วจะ PVP ได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ใครที่สังเกตก็จะเห็นว่าผม 5.3M แล้วครับ จาก คลิปเมื่อวานที่ 5M โอเค ไปล่าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เราต้องมีของพอสมควรครับ แล้วก็ คอมโบที่แนะนำให้ใช้ช่วงแรกก็น่าจะเป็นคอมโบ ดาบคู่ กับหมัด God Human ครับ แล้วกีตาร์ ลุก โอเค ผมอาจจะสอนไม่เก่งนะครับ แต่ว่า จะพยายาม เพราะตอนนี้ผมก็เริ่มเก่งแล้ว ผมอยากให้มีคนเก่ง ขึ้นเหมือนกัน คอมโบก็เรียบง่ายแล้วแค่ ถ้าเกิด สมมติว่าเรา skill โดนมันก็จะประมาณนี้ เห็นนะ โอเค เราจะกด XZ ก่อนก็ได้ คอมโบก็คือเดี๋ยวจะทำคอมโบแบบว่า สลับผลคิสเน่ให้ดูแป๊บหนึ่ง ไปดูก่อนบอสเกิดไหม ไม่เกิดนะ ก็ ดูโดฟาก่อน ว่าดูโดฟามิโก้ก่อนเกิดไหม โอเคเกิดนะ คนตีอยู่ด้วย ฆ่าได้ป่ะเนี่ย โอ้ย ช่วยตีแล้วกัน ไปดีกว่า เดี๋ยวไป หาบอสตีก่อน เจรามี่เกิดไหม เดี๋ยว ไม่เกิดนะ ไม่ค่อยมีบอสเกิดเลยเหรอเนี่ย โอเค คอมโบมันก็จะ อันนี้มาสอนคนเดียวไม่มีเพื่อนมาด้วย เอางี้แล้วกัน คอมโบที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็น คอมโบ อันนี้คือคอมโบคิซึเนะนะครับ กด skill แล้วเรา โอ้ ตายก่อนจริงด้วย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปหาบอสก่อนแล้วกัน ช้าเรา แปลงร่างไปเลยแล้วกัน โอเค เกิดไหมอ่ะ เกิด โอเค นี่คือคอมโบที่ ผมบอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอมโบพื้นฐาน ดาบคู่ ก็คือ กด skill กีด้าบู ปั่น skill Z แล้วเปลี่ยน โอเค มันหลุดไปก่อน เดี๋ยวขอใหม่ โอ้ยโอ้ย พอกดกีด้าบูปุ๊บ กด ดาบ แล้วกด skill อ่ะ หลุดอีกแล้วอ่ะ กดไม่ทัน โอเค ขอใหม่อีกรอบ อ่ะ เดี๋ยว สมมติว่ากด กีตาร์บุ๊กไปแล้ว แล้วก็กดนี้ แป๊บนะครับ คือสมมติว่ากดกีตาร์บุ๊กไปแล้วนะครับ แล้วก็กดนี้ โอ้ทำไมมัน คอมโบนี้ก็ คือถ้าเกิดโดมมันจะเป็นแบบว่า เราพุ่งไปแล้วมันติดไปเลย แบบนี้ครับ แต่เมื่อกี้มันไม่ติดไม่รู้เพราะอะไร กับอีกคอมโบหนึ่งก็คือ เราเปิดกีตาร์บูแล้วใช่ไหม เราปั่นงี้ แล้วกด แล้วกลับมา คอมโบนี้น่าจะง่ายกว่า โอเค แล้วเวลาเรา PVP เราแนะนำให้ ถ้าเกิดอยากลากค่าหัว แบบว่าทำให้ค่าหัวขึ้นเยอะๆ ยังไม่ต้องไปสู้กับพวก 5M ครับ สู้กับ 3-4M ไปก่อน โอเคครับ แล้วก็พยายามแบบว่า ทิ้งระยะห่างไว้อย่างนี้ก่อน เวลาเราโดนคอมโบเราก็ อย่าเพิ่งเปิดเคน สมมติว่า ถ้ามันจะตีเราเราก็แค่เปิดเคนนี้ มันจะคอมโบเราเราก็เปิดเคน ส่วนนี่นะคือคอมโบ เดี๋ยวรอบอลเลอร์ลีก่อน เราบอลเลอร์ลีก่อน เมื่อไหร่เลือดจะดีหว่า แล้วก็เวลาเรา PVP นี่พยายาม จะเปิดเคนค้างไว้อย่างนี้ครับ เคนก็คือฮาคิสังเกตนะ ผมชอบเรียกอย่างนี้ โอเค พยายามเราจะ เปิดปิดเคนให้เป็นเราต้อง กะจังหวะให้ถูกแล้วก็มีสติด้วยตอนนั้น นี่คือคอมโบของคิซึเนะที่ผมคิด ขึ้นมาได้ครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ มันติดหินอะ ขอใหม่ได้เปล่า โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตามจริงมันต้องไม่ติดหินสิ คอมโบคิซึเนะก็จะประมาณนี้ C กด X แล้วกดปุ๊บ แล้วถ้าเกิดกด skill โดนก็จะเข้าตามสูตรเลย แล้วก็จะกด ถ้ากด skill โดนมันก็จะตามสูตรเลยครับ โอเค อ่ะ ไหน ลองสิ C โอเค มันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมให้ดูอีกทีแล้วกัน มัน C กด X พอ X เสร็จปุ๊บแล้วก็กด แล้วมันก็จะคอมโบได้อย่างนี้เลย อย่างนี้ต่อได้เลย โอเค คอมโบนี้ก็จะทำให้เกือบตายแล้วก็หลุด ถ้าโดนก็หลุดยากอยู่ อุ้ย full moon ด้วย โอเค เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปหาเซิร์ฟ PVP ดีกว่า เราไป PVP กันเลยดีกว่า ตอนนี้ โอเค มีจะสองเอ้ย มี 2.7 อยู่ มีคนจะ PVP กับผมไหม อาจจะมีคำหยาบบ้างนะครับ ถ้าเวลาผมพูดอะไรอย่างเงี้ย มีพระด้วย แบบนี้ ก็อย่างนี้ ถ้ามันฆ่าเรียบร้อยแล้วเราต้องลองเอา skill โดน โอเค อันนี้โดนแล้ว ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราต่อได้ นี่ เรียบร้อยตายแล้วครับ โอเค นี่ก็จะเป็นคอมโบ ที่ผมคิดขึ้นเอง ไม่ได้ไปดู YouTube บอกไว้ก่อน ใครที่บอกว่าผมไปดู YouTube มานี่ อาจจะมีแบบ คนใช้คอมโบเดียวกับผม แต่ว่าผมไม่ได้ใช้คอมโบใน YouTube ลองใช้คอมโบของตัวเองดู คิดขึ้นเองล้วนๆ ไม่ได้ไปดูมาเลย เอ้ย ไม่ใช่สิ โอเค มีคนอยู่ เราเปิดเลย มีคนใกล้ตายอยู่เนี่ย หายไปไหนแล้ว มีคนใกล้ตายหายไปไหนแล้วอะ โอ๊ย โอ๊ย เป็นไรอะ ปิงเหรอ เฮ้ย ทำไมเป็นงี้ โอเค ขอดึงผมไม่โดน โอเค อันนี้โดนแล้ว โอเค ตายแล้วครับ โอเค ใครจะว่าผมตบเด็กก็ไม่แปลกนะ อุ้ย มี 5.3 เข้ามา เพราะผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรมาก ฆ่าคนอย่างนี้มันก็ได้อยู่ นี้ไม่เปิด PVP นะ มีคนมาแล้ว 5.3 มา โอเค โดน ตามสูตร เปิดน้ำแข็งก็ ตาย นี่ ไม่ได้คอมโบ คอมโบก็ไม่โดน แต่ว่า เราฆ่าได้ เพราะอะไร เรามีสติในการกด skill ต่างๆ คอมโบ โอ้ ตาย โอเค อุ้ย ขอเหลือ 2.5 เลย ไป มา จะเอาหรือเปล่าเขาจะเอาอีกเปล่า โอเค ไม่น่าเอาแล้ว คนนี้ก็ไม่น่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปเลยดีกว่า รอแป๊บหนึ่ง หาเซิร์ฟรอ แล้วก็ ขอสัก 100-200 ผู้ติดตามนะครับ ผมจะเปิดหน้าของผมให้ดู แต่ว่าผมขอ บอกไว้ก่อนว่า คลิปผม ในคลิปของผมมีหน้าผมอยู่ แต่ว่า ผมไม่บอกว่าหน้าคลิปไหน แค่นั้น แต่ว่าเดาไม่น่ายาก อุ้ยเพียบเลย แบบนี้ตะลุมบอลเลย เต็มเต็ม เจ็บเจ็บ อะไรอ่ะ อ๋อ แบบนี้ไม่ดีนะ เขาเปิดเผาก่อนเราก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีละ โอเคเราได้คิวมา1คิว คิวฟรี รัดคนอื่น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่แนะนำที่ถึงจะ มันไม่ใช่ฝีมือ แต่ว่าก็สามารถทำให้ค่าหัวเราเยอะขึ้นได้ก็คือทริค ในการ โอ้โอ อันนี้โอ้โอจริงๆ โอเคตายพอดี เวลาจริงๆเราไม่ต้องสนใจคอมเมนต์นะ สแปมก็สแปมไปเลย เพราะเราไม่สแปม ถ้าเราสู้ ได้แล้วก็สู้ โดยใช้การสแปมก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์ แต่คนที่บอกว่า spammer easy อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปแคร์มัน อันนี้มีคนเขาใกล้ตายแล้วนะ อยู่ไหนวะ โอเค เขาหนีนะ นี้มีสิทธิ์ ที่เราจะฆ่าเขาได้อยู่ อุ้ย ถ้าเราได้ไกลจังวะ อ๋อ รู้ละเพราะอะไร ตาย ตายแล้ว ไม่ตายเหรอ รอดอีกเหรอ ตาย สบาย 5.4 แล้ว เฮ้ย ยังมีนัวกันอีกเยอะเลย ตรงนู้น เปิดเลยแล้วกัน อุ้ย ผลพิษ ผลพิษ ไม่ชอบเลย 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 ผลพิษ โอ้ย โอ้โอ อือหือ โดนอีกแล้ว นี่ อันนี้น่ารำคาญมากเลย เป็นพวกอะไร เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆ คนแบบนี้ ทำไมคนนี้เขา ยิงอย่างเดียวเลย ใช้ปืนพิษแน่เลย โอ้ มีคนตาย ไม่ โอ้ ล้างไม่ทัน ไม่เป็นไร เปิดเผา โอเค ทัน ก็ไม่แย่ มันก็ไม่ได้แย่ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อนาคตหน้า อาจจะมี แคนเป็นของตัวเอง ถึงตอนนี้ก็จะเป็นแค่แคนไอ้นี่เฉยๆก็เถอะ แต่อนาคตมีแน่ แคนตัวเอง แคนแบบเป็นแคน บอกเลยว่าคนที่มาเทสผม บอกไว้ก่อนเลยว่าได้ทุก อย่าง เล่นได้ทุกอย่าง เพราะมันไม่ใช่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ การที่เขาแบนเนี่ยเหมือนเราไม่ได้เล่น สิ่งที่เราถนัดจริงๆผมต้องการเร่งประสิทธิภาพของ คนในแคนให้เยอะที่สุดคือเอาของถนัดมาเลยก็ดี โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอสัก10ไลค์ได้ปะ 5-10 ไลค์อ่ะคลิปที่แล้วขอ20ไลค์ก็ไม่ถึงอ่ะ คลิปนี้ลดให้แล้วเนี่ย ขอได้ปะ นะ โอเคจบก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย